เฮ้ยนี่มันเมืองอะไรกันล่ะนี่ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น WHAT CITY นะครับทุกคนก็คือมาหาครอบครัวนะครับมาเยี่ยมนะครับไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่านะตอนเนี้ย โอเคมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหบักใหม่ไปเล่นนานมากโอ้ my god โอเคผมต้องเริ่มจากตรงไหนดีตอนเนี้ยผมอยู่ที่นี่ <laughs> ผมอยู่ที่นี่แล้วผมควรไปตรงไหนดีแล้วทำไมเสื้อผมเป็นอย่างนี้เฮ้ยพี่สาวมาแป๊บนึงนะผมให้เขาไปส่งแลนด์ดีกว่าแลนด์ไหนเดี๋ยววะฮัลโหลครับพี่สาวไปส่งผม
ครับว่าไงว่าไง
ส่งแลนด์ผมได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับ
ครับผม
ไปตรงไหนฮะ
ไอ ตรงนี้นะครับ แลนด์ชมพูก็ได้ครับ
โอเคค่ะโอเคโอเค
เฮ้ยได้สาวไปแล้วเว้ยโอ้เห็นตัวผมทะลุไหม
เห็นเห็นค่ะเห็น
เดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนทีหลังแล้วกัน โอเคขอติดรถไปหน่อยนะครับ <laughs> ขอติดรถไปหน่อยนะครับคือตอนเนี้ยครอบครัวกูหายไปไหนหมด <laughs> โอเคแล้วผมดูนะครับผมเมมเบอร์ใครมาบ้างอย่าเพิ่งรีนะโอเค อาล่อฮังเรโอ้โหแต่ละคนโอ้โหจิ๊บจิ๊บโอ้มินโรตรีโอ้แต่ละคนโอ้โหเจซิลิโซดาลูกพี่เซก้าปึ้บโอ้โหแต่ละคน หายไปไหนกันหมดน้องสาวแลนชมพู่อยู่ตรงนี้ น้องสาวพาอายไปไหนหรือว่าเข้าไปตาม GPS เขาวะใช่ปะเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายปะอ๋อมาตรงนี้โอเค อันนี้มันทำอะไรครับเนี่ย ฟาร์มเหรอครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ผมมาฟาร์มเขามาฟาร์มมาฟาร์มผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีเลย
ลองไปพวก ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เรามาตกปลาอย่างเดียว
ก็ตกปลากันเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะไม่ค่อยมีคนตกเพราะว่าโจร ก็มีมาบ่อยๆก็ต้องระวังโจร
อ๋อโอเคครับ แล้วผมไปถึงเรียนนะผมจะดูนะครับว่าผมมีรถคันไหนบ้างเพราะว่าผมเพิ่งเอา GTB นะครับให้ลูกโซดาไปนะครับจะมีรถวอนอกูนี่ <laughs> จะมีรถวอนอ หาเจมตี้ไม่ครับมาคนเดียวครับ เอาก็มาคนเดียวคือกันเด้อขอบคุณครับตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับครับครับ
ไปหมดประโยชน์ก็โจทย์กันนะเบิกรถก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะตอนนี้ <laughs> มาดูนะครับว่าเรามีรถอะไรเหลือบ้างนะครับน้องๆเฮ้ย รถอะไรวะ อันนี้มันรถอะไรบ้างวะเนี่ยกูลืมหมดแล้ว <laughs> โอเค โอเคไปครับน้องๆคันนี้แหละเราจะไปแต่งตัวนะครับแต่งตัวอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมแมปเขามีอยู่แค่นี้หรอวันนี้ผมลืมหมดแล้วนะผมไปเล่นนานก่อนอื่นเลยนะแต่งตัวอยู่ตรงไหนวะ โอเคผมจะแต่งตัวประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วผมก็จะ <laughs> กูเร็วกดตังโอเค แต่งเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ มีใครอยู่ปะทุกคนว่าจะตึงแก๊งกระปอมมาอย่างไงแก๊งกระปอมมารวมกันวันทุกคนฝากคอมเมนต์ด้วยนะไม่พี่กลับมาหน่อยครับพี่แต่กล้าพี่นินพี่ นะครับนี่กูโทรหาคนเลยอะหรอ อยู่ป่าวะเอาหรออยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละอ๋อหรออ๋อหรอที่ฝันแล้วหรออ่ะ พูดไปมันก็คิดถึงวันวานนะใช่ปะทุกคนก็คือแบบ วันวานที่ช่างแม่งเคยเยอะอยู่ตรงไหนวะช่างฮัลโหลเดี๋ยวก่อนช่างอ้าวเราอาจจะซ่อมกับใครอาจจะซ่อมยังไงหรือว่ามันเปลี่ยนร้านวะช่างเปลี่ยนร้านเหรอนี่เหรอใช่เหรอวะไม่น่าใช่นะไอ้ไม่เก็บรถได้เฉยอ้าว <laughs> ใช่เหรอวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองเก็บรถเลยดิเพื่อแบบมันซ่อมให้เลย นี่ไงต้องกัดเฮ้ยไม่ขายไม่ขายไม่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 ขายรู้จะเอาอะไรครับ <laughs> แล้วผมจะไปสีส้มดีดูอะกระหลัดสีส้มดีดูอะผมอยากจะรู้จริงๆไอ้สีส้มมันอาจจะเป็นอาจจะใช่ก็ได้ใช่ปะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวผมจะไปถามแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่เผารถปะสีส้มเนี่ยใช่ปะ ไปถามตำรวจดีงี้ใช่ปะตำรวจน่าจะให้ข้อมูลเราได้ใช่ปะ สวัสดีครับตำรวจอะไรงี้ มีเปล่าวะตำรวจกูอยู่สักคนไหมเนี่ย โอ้โหตอนนี้คนเยอะมาก ตอนนี้คนเยอะมาก เยอะเกินไปฮัลโหลพี่ชาย ที่ซ่อมรถมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องมีชื่อ
อ๋ออู่ช่างเหรอครับ
ใช่ครับ
มันต้องตามขั้นตอนบ้างพี่ใช่ปะ
อู่ช่างอยู่ทางขึ้นไปวัดโซนนะครับเห็นไหมที่เป็นรูปประแจ
ใช่ใช่มันต้องสอบ
อ๋อนั่นนะครับ รูปประแจ
ทางออกไปทาง
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับผมหาตั้งนาน
ข้อเขียนมันมีอะไรบ้างวะ
นี่เขาบอกว่าตรงนี้
ข้อเก็บ
เขาบอกเป็นรูปประแจ
ทั่วไปไม่ใช่หรอ
นี่ไงประแจนี่ประแจอยู่นี่
ข้อของ
โหไปอยู่ซะบนเลยรถกูจะถึงบนนี่ <laughs> รถเราจะถึงใช่ไหมทุกคนรถเราจะถึงใช่ไหม ไม่โอ้ไปอยู่อะไรก็บนนู่นเลยวะโอ้โห ภารกิจตอนนี้ของเรานะก็คือไปให้ถึง <laughs> ไปให้ถึงครอบว่าอยู่ไม่ไกล โคตรเหงาเลยว่ะโอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับทุกคนนะผมจะนัดคนคนนึงมานะครับก็คืออาหรอนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็นัดไปแล้วแหละแต่เขายังไม่มาไงแต่นี่มา survey ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้อาหรอนะครับพาเรานะครับไปหนีตำรวจกันนะครับมาดูว่าเขาจะตึงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้ตึงนะก็คือแบบก็ครั้งก่อนก็พาเราเกมอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ดีไม่ดีผมอาจจะให้พี่สก้ามาเล่นด้วยนะครับทุกคนเลยก็ต่อไปลิสไปเล่นด้วยกันเลยเนาะ โอ้ยอย่าชนผมนะครับพี่โอ้โหรถผมพี่โคตรแรงเลยดูของผมสิพี่ <laughs> โอ้นี่ป้าข้างบนนี่ป้า ผมว่าใช่นะคนแบบพลุกพล่านเลยอ่ะใช่ปะเฮ้ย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 อย่าซึ้งสอยตูดผมพี่มึงสอยตูดผมว่าใช่ที่นี่แหละโอเค ช่างอยู่ไหนอุ้ยนี่ไงโอ้ยเรามาดึกแล้ว ตอนไหนครับ มันกี่บาทนะครับช่าง
มีแกงไหมครับ
ไม่มีครับ
900ครับ900
900โอนให้เลยละกัน900แพงจัดเลยว่ะอ๋อนั่นคือรถช่างเหรอสีส้มป่ะทุกคนดูดิเฮ้ยสมัครเป็นช่างได้ไหมครับอย่าเพิ่งชนผมนะครับพี่ผมเพิ่งซ่อมมาเมื่อกี้อย่าเพิ่งชนผมนะครับพี่ถ้าพี่ชนผมนี่คือแบบครั้งเดียวก็ไปเลยนะทุกคนว่าคันนี้เอ้ยเจ้าจกปูนได้ปะ โอเคไม่น่าได้นะผมว่านะแต่ผมก็เหมือนเคยเอาคันนี้ไปจกอยู่นะตอนแบบแรกๆอะตอนที่เข้ามาใช่ปะ มันจะไปรอดยังไงวะถามจริงเหอะไปนึงนะเขาบอกว่าแนะนำไปที่ตกปลานะต้องตกปลาโหตกปลาอยู่ข้างบนนู่นเลยเหรอแต่ก่อนน่ะทุกคนมันตกอยู่ตรงนี้นะแถวนี้ แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปตรงนี้แล้วเหรอเขาเปลี่ยนนานแล้วใช่ปะ <laughs> ผมอยากรู้อ่ะทุกคนว่าของในตัวผมอ่ะมันมีอะไรบ้างนะ ปลาทุกคนเราไปดูนะตื่นเต้นว่าไปเล่นนานมาดูดิว่ากระชาที่เติมไป20,000อ่ะมันมีอะไรบ้าง <laughs> โอ้โหแม่งแต่ก่อนแม่งเติมไปได้ยังไงว่า20,000แม่งโคตรติดเกมเลยว่ะ ช่วงนี้แม่ง1,000ก็ยังคิดแล้วคิดอีกอะไรมาเฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนโอ้โหถนนมันลื่นน่ะถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับทุกคนฝากตามครอบครัวกระปอมให้ผมหน่อยนะครับเนาะแบบตามมาเล่นเนาะอะไรอย่างงี้เราอาจจะแบบไปแบบขี่รถเล่นกันแบบขึ้นคงขึ้นเขาอะไรเงี้ยด้วยกันเนาะ ครอบครัวกระปอม แล้วทุกคนมาครบเดี๋ยวผมชวนพี่โรตีมาด้วยเลยอะแล้วผมเติม VIP ให้เขาเลยให้เขามา <laughs> กลัวโดนขโมยโอ้โหแต่รถงงๆอย่างเงี้ยไม่น่ามีใครขโมยหรอกมั้งโอ้โหตัวเขียวเดี๋ยวก็เดือหักฮักได้ฮักแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกอะไรน้องมาหมดอ่ะโอ้ โหของเยอะแยะนี่ก็คือกาชาที่ผมเก็บสะสมเอาไว้นะทุกคนก็คือแบบเอามาแล้วเก็บสะสมมาแล้วผมมีปูปิ้นไอ้นี้ด้วยนะปากหลามนะแล้วผมตีติดอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยของเราก็เยอะเหมือนกันเนี่ยนะเฮ้ยอะไรขวานอะไรเนี่ยเอานั่นเอาไปตัดงานไม้แน่ๆเลยว่าตกใจหมด <laughs> นึกว่ากูมีขวานโอเคเฮ้ยเนื้อเสือเฮ้ยของเราก็เยอะอยู่เนี่ยทำเล่นไปเยอะเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร waypoint set หรอเฮ้ยไม่เบสว่ะทุกคนไม่เบสว่ะเอาเรื่องว่ะผมไม่ได้เอาไปนะเพราะว่าถ้าโดนอุ้มหรืออะไรเงี้ยหายแน่นอนนี่คืออะไรวะแฟลชไฟฉายเหรอเฮ้ยมีไฟฉายด้วยเหรอวะเนี่ย silver เฮ้ยของเราก็เยอะอยู่นะอันนี้คือข้าวต้มเหรออ๋ออาหารทุกคนเอาอาหารไปด้วยอาหารไปด้วยอันนี้ยานะครับน่าจะแบบว่าฉีดทีเดียวน่าจะได้เลยปะ
ฮัลโหลพี่ชายมีไม้ขายสักสองกล่องไหมครับ
ยาสองอันนี้ ไม่มีเลยครับ
โอเคครับ
ผมเพิ่งมาเล่นได้วันแรก
อ๋อมีตู้แล้วเหรอคะเร็วจัง
ใช่ครับมีพี่คนใจดีเขาเอาให้ครับ ของเราก็จะมีประมาณเท่านี้นะทุกคนก็คือแบบ ก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะ เอาไปเล่นไปเดี๋ยวเว้ยคือแบบสร้างแก๊งได้แก๊งนึงอ่ะ <laughs> เวอร์ไปเปล่าวะอันนี้คือทางปกติที่เข้ามากันปะทุกคนไม่น่าแปลกแล้วมั้งที่รถพังว้าว โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปในเมืองกันนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหนีตำรวจหรือไม่ก็ทำอะไรที่เมืองนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาคนในครอบครัวมาเล่นด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็มาย้อนวันๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือมีของอะไรบ้างมีนู่นนี่นั่นอะไรบ้างนะครับปากหลามผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมีนี่แดงด้วยก็คือแบบถ้าโดนแบบยกหรืออะไรเงี้ยแบบไม่หายแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆฝากไปบอกแกงกระป๋อมด้วยบอกมาเล่นเดี๋ยวนี้